สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับเรามีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ อาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับครั้งนี้จัดกันเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ เราจะไปทำพิธีกันในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมสามวันสองคืนไปกันกี่จังหวัดครับ
ไปกันสามจังหวัดค่ะ
ครับผมจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกำแพงเพชร พิษณุโลก แล้วก็สุโขทัยค่ะ
ครับสามจังหวัดนี้นะครับ พิธีนี้มันเป็นพิธีทั้งไทยและจีนนะครับ
ค่ะ
แก้ดวงชงเราทางทำพิธีจีนด้วยเสร็จแล้วเราต่อด้วยพิธีไทยนะครับเพื่อให้ดับสนิทนะครับเพราะว่าเราทำกันปีละหนึ่งครั้งให้ดับสนิทดับให้อยู่นะครับใครเคาะเยอะๆต้องปัดใครที่ดวงไม่ดีเนี่ยต้องควรจะมาทำพิธีนะครับไม่จำเป็นต้องรอดวงชงนะครับพูดถึงดวงชงก่อนดวงชงมีด้วยกันสี่นักกษัตริย์นะครับปีนี้สี่นักกษัตริย์มีนักกษัตริย์อะไรบ้างอาจารย์ก้อยรู้ไหม
มีเสือ มีหมู มีงูเล็ก และก็มี
วอก
วอกค่ะ
ครับสี่นักกษัตริย์นี้นะครับที่ดวงชงนะครับก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับก็ต้องถามว่า จำเป็นต้องดวงชงไหมถึงจะเข้าพิธีอาจารย์ก้อย
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นนะใครที่รู้ตัววุ่นวายวุ่นวายสารพัดหงุดหงิดดวงไม่ชงแต่ทำไมมีปัญหาเหมือนปีที่ผ่านมาเห็นไหมเพราะมันอยู่ที่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดวงชงไปแค่แพทเทิร์นหนึ่งของศาสตร์จีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าดวงเวลามันไม่ดีเนี่ยให้ท่านพึงระวังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพิธีนี้เอาพูดตามภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าปัดสิ่งที่ไม่ดีออกนะพิธีกรรมที่อาจารย์ทั้งตัดทั้งขาดทั้งเคาะเนี่ยพยายามจะตัดให้มันเบาบางนะครับไม่ใช่ว่าเคาะคุณไม่ดีนะทำทีเดียวแล้วหายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้บอกเลยนะทุกพิธีกรรมบอกว่าโหทำแล้วแล้วจะดีเลยไม่มีนะครับมันต้องทำอาศัยเรื่อยๆอาจารย์ถึงต้องตัดเบิ้ลตัดซ้ำตัดซากนี่ไงเบิ้ลปัดเสร็จตัดอีกตัดอีกนะครับอาศัยเมื่อตัดเสร็จเราก็ส่งบุญทำบุญขอบุญกันเพื่อให้อะไรให้มีโชคมีลาภ คนหลายๆคนไม่เข้าใจตรงนี้นะครับอาจารย์ต้องบอกนะ
เปรียบเทียบ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าในเรื่องของเคราะห์ของกรรมเนี่ยเวลามันมาเนี่ย
ครับ
มันจะมาปะทะแบบนี้
อืม
เรามีวิธีเลี่ยง นี่ ฟืบ
อืม
ไม่ให้มันปะทะตรงๆ แต่ถามว่าโดนไหม โดนมากน้อยต่างกัน แต่ละบุพกรรมของแต่ละคน
ใช่ครับ
อ่า ที่สร้างกันมาสะสมบุญบารมีกันมานะคะ
ครับคือดวงเอาว่าดวงไม่ดีหรือกลัวจะดวงไม่ดีเราทำก่อนได้นะครับผม อาจารย์ว่าใครจะชงไม่ชงก็มาเข้าพิธีได้นะครับการเข้าพิธีนี่เราเดินทางสามวันสองคืนนะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
สี่พันห้าร้อย ค่ะ
ส่วนท่านที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่สะดวกสารพัดจะปัญหาของคุณแต่อยากจะส่งชื่อเข้าร่วมพิธีอันนี้ก็ทำได้นะครับค่าใช้จ่ายท่านละ
ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ส่งรายชื่อเข้าร่วมพิธีทำพิธีแทนตัวนะครับคุณต้องใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับตรงนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศต้องระบุประเทศมาให้ด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะทำแทนตัวตรงนี้นะครับต้องส่งมาล่วงหน้านะครับอย่าส่งมาวันที่ไปทำนะครับไม่มีเวลาเปิดดูแล้วไม่มีเวลามานั่งทำให้คุณนะครับเพราะคุณส่งรายชื่อมามันไม่ได้จบแค่ตรงส่งรายชื่อคุณนะอาจารย์ต้องมาทำต่อเขียนชื่อสกุลมาเรียกสูตรเรียกนามทำสารพัดอย่างเป็นพิธีกรรมโหราศาสตร์
ต้องต้องมาทำพิธีเอาว่างั้นเถอะ
มาทำก่อนนะครับก่อนเดินทางต้องเตรียมตรงนี้พร้อมนะเพราะจะปัดแทนตัวคุณไม่อย่างนั้นมันทำไม่ได้ นะครับ
ค่ะ
นะใครที่บอกส่งเงินไปทำอย่างเดียวทำพิธี มันทำไม่ได้นะครับเพราะอาจารย์ต้องทำต้องทำวิธีอย่างนี้ต้องแทนตัวสร้างตัวคุณขึ้นมาสร้างตัวแทนตัวคุณเพื่อให้มันตัดขาดให้มันเบาบางลงให้ได้นะครับอ่าปีนี้เราทำกันมาเป็นครั้งที่
ห้าค่ะ
อย่างเป็นทางการนะครับจริงๆอาจารย์ทำกันก่อนหน้านี้เยอะแยะนะครับเป็นการทำแบบเทสด้วยเพื่อความชัวร์หลายๆอย่างนะครับเพราะเอาเราเอาใส่เคล็ดลับหลากหลายเคล็ดลับมารวมกัน
ก็ อย่างที่บอกจากประสบการณ์ที่ดูดวงด้วย จากประสบการณ์ดวงของลูกค้าซึ่งเป็นดวงครู
ครับ
ทั้งหลายจากประสบการณ์ของอาจารย์พงศกรที่ดูดวงมา สามสิบ กว่าปีนะคะ ลูกค้าเยอะแยะมากมายที่เข้ามาหลากหลายแตกต่างกัน ของเราสองคนอาจจะได้เปรียบ เพราะว่าลูกค้าเรามาจากต่างที่เราก็จะมีเคส ก็เรียกว่ามีหลายๆเคสมา เราก็มีการจดบันทึกมีสถิตินะคะ เราก็เอามาปรับใช้นะ
ครับ
ให้เข้ากับปัจจุบันนะคะ
อืม
เคล็ดลับเทคนิค
เอา
ซึ่งหลายๆอย่างไม่สามารถบอกได้ทั้งหมด
เปิดเผยไม่ได้ครับเป็นการกระทำโดยศาสตร์และวิชานะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจรีบติดต่อมาแล้วที่สำคัญเรามี เปิดให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันดังนี้ครับมีรายการเดียวนะครับคือเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรพร้อมด้วยเครื่องสังฆทานไทยธรรมนะครับแล้วก็ปัจจัยไทยธรรม
ค่ะ
ชุดหนึ่งชุดละ
สองพันเก้าร้อย บาท
เจ้าภาพมีด้วยกันทั้งหมดสิบชุดนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ต้องการอีก
แต่
ห้า ชุด
ครับมีเจ้าภาพด้วยกันทั้งหมดสิบชุดแต่ต้องการยังขาดอีกณวันนี้ที่เราอัดอยู่เนี่ยต้องการอัดอีกห้าชุดนะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์เริ่มประกาศลงไปแล้วคิดว่าไม่นานก็หมดแล้วครับแป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพกำลังทรัพย์ไม่ถึงสามารถส่งชื่อสกุลแล้วก็อะไรนะตามกำลัง
ตามกำลังศรัทธา
ศรัทธาตามกำลังทรัพย์ของท่านได้นะครับแต่อย่าลืมส่งชื่อนามสกุลมาด้วยเพราะอาจารย์ทำอะไรต้องใช้ชื่อนามสกุลในการอนุโมทนาเพื่อให้บุญของคุณเหมือนติดเทอร์โบคุณจะได้ไวๆนะครับเพื่อจะได้ได้บุญไวๆจะได้
ค่ะ
อะไรที่มันติดมันจะได้เบาบางลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรีบเลยครับ
ค่ะ เมื่อรอบวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอาจารย์พงศกรให้เลขเด่นเป็นห้าแปดสี่มาหนึ่งตัวค่ะก็ไปเข้าเลิกบนนะคะสามศูนย์แปดค่ะ
ก็จับคู่ ศูนย์แปด เฮงปังดังรวยนะครับก็เรามาดูกันต่อในรอบนี้นะครับว่ามีดาวอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างนะครับในรอบนี้จากการคำนวณคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์จุดพิกัดคือกองสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับจะมีดาวด้วยกันทั้งหมดสามดวงดังต่อไปนี้ครับดวงแรกคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดวงต่อมาคือดาวพุธครับ
เลขสี่
และดาวศุกร์ครับ
ดาวศุกร์เลขหกค่ะ
ครับสาม สี่ หก สามตัวนี้จะเป็นดาวเด่นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้เตรียมกระดาษปากกาได้เลยนะครับสามตัวนี้อย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับผมอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับดาวอังคารครับ
เลขสามนะคะจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าค่ะ
ครับ ดาวดวงต่อมาคือดาวพุธครับ
ดาวพุธเลขสี่นะคะจับคู่ได้เป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดและสี่เก้าค่ะ
ครับอาจารย์ก้อยสโรนิดนึงนะครับดาวดวงต่อมาคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะจับคู่ได้เป็นหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าค่ะ
ครับสามดาวเด่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วท่านก็เลือกเอาสักดาวเด่นหนึ่งดวงนะครับแล้วก็ทำการ ตรวจดูว่าดาวคู่ดาวนั้นตัวไหนที่ท่านไม่ชอบนะครับท่านก็ไปตัดทิ้งนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวรอบนี้อาจารย์มีดาวดับมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับมาตามดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูดาวดับกันนะครับว่ารอบนี้อาจารย์มีดาวดับเลิกบนและเลิกล่างมาฝากกันนะครับตำแหน่งหลักหน่วยเท่านั้นนะครับรอบงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรอบนี้ดาวดับเลิกบนหลักหน่วยได้แก่ดาวจันทร์ครับ
เลขสองค่ะ
ครับ ดาวดับหลักหน่วยเลิกบนได้แก่ดาวจันทร์เลขสองนะครับ ดวงต่อมาดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างได้แก่ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ด
ครับ สรุปครับอาจารย์ก้อย
บนดับหน่วยเลขสองนะคะล่างดับหน่วยเลขเจ็ดค่ะ
ครับเลิกบนดับสองเลิกล่างดับเจ็ดนั่นเองครับรอบที่แล้วลืมพูดไปของเราก็ดับสนิทอยู่นะครับรอบที่แล้วอ่าก็ก็ให้ก็ยังดับอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ไปตามดูก็ขอให้ท่านดูไว้เป็นแนวทางในการพิจารณาวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ท้ายนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะก่อนจะไปขอฝากพิธีกรรมดีๆนะคะอย่างตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปีค่ะนะคะฝากรายชื่อเข้ามาก็ได้ค่ะท่านใดไม่สะดวกเดินทางนะคะสี่นักษัตริย์ที่ต้องระวังก็คือขานกุล วอกและปีมะเสงค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs>